นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฮะ ออกประตูปิดเฉย ทำไมประตูต้องปิดด้วยเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลย อันนี้มันอ่านคำว่าอะไรนี่ คำอะไรอ่ะ ประตูนี้ก็ปิดเหมือนกันเหรอโอ้ไม่น่าโอ้ นั่นคืออะไรอ่ะ โอ้โอ้ว้าว มีใครอยู่ไหม โอ๊ยน้ำมาป้ายอะไรวะ สวัสดี สวัสดีอะไร ต่อยพังเลยนี่แน่ ตุ๊กตา ฮะ สวัสดีเวนดี้ไม่ เปิดเพลงดูกัน เพลงว่าเพลงจะเป็นไง
These pipes that flow from the ink machine.
The fuck โอ้ โอ้ ขอหน่อยนะ โอ้ไขควงใช่ไหมแล้วมันเป็นสี ขาว ปัดปัดปัด เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ เผาเลยดิ อ่ะกด เปิดฮะ ของก็ครบหมดแล้วนะ โยก โอ้ หืม ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อปิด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  เฮ้ยใครมาสร้างอะไร เฮ้ยนี่คืออะไรนี่ ว้าว เราจะฆ่าแก ลาก่อนนะเจ้าเบนดี้ไปแล้วล่ะเฮ้ยประตูน่าจะเปิดแล้วนะย่า เออประตูมันล็อกอยู่นี่หว่า อุด โอ้ย เจ็บเกิด ซับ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  นั่นคืออะไรอ่ะ อยู่ตรงนี้นะ โอ้โอ้โอ้อ้าว โอ้ยที่ฉันอยู่ตรงที่ไหนเนี่ย ฮะใครมาจับฉันมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย ฮึประตูนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรอ่ะ กินโอ้ กินได้ใช่ไหมไหนกินดูหน่อยว่าอร่อยไหม งำอร่อยดี กินไปทั้งกระป๋อง ที่นี่มันน้ำเมือกใช่ไหมน้ำหมึกเฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะไปดูเลยมีใครช่วยไหม อีกแล้วตายซะนี่แน่เอาขวานสับ เสร็จแล้วโอ้เฮ้ย มันกลับมาเป็นสภาพเดิม มันกลับเป็นสภาพเดิมไงเหมือนมีหัวสั่ง ได้เลยหยิบกีตาร์ กด ตักโยกมันโยกเปล่า ดูดิว่ามีใครบ้าง ไม่มีใคร ตักมันโยก โอ้ นี่ไงนี่ดิ เฮ้เฮ้ ตืดโอ้โหกดค้างได้อ๋อเพลงหายเฮ้เสียงอะไรอ่ะ กดไหมดิ เสียงอะไรอ่ะ หนีแล้ว เย็น สุดยอดมาก บูมพังเลย สุดยอดกุญแจโอ้นี่ไงกุญแจ เปิดโอ้มีพอดีเลยงำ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 เป็นแฮนแมนนะ คือหน่อยโอ้ ไม่แน่กินเลยชิปหายแล้วไงอ่ะ แฮ่เตรียมตัวตายได้เลยนะเจ้าป้าย ฮะ โอ้มันไปไหนอะ เฮ้ยสองตัวมาได้เลย เฮ้ย ปิดแป๊บ โอ้ มันวาร์ปได้ไงเนี่ย ฮารุโตะยังไงวะมันวาร์ปได้ บ้านครับบ้านแกเดบีฮารุโตะยังไงวะ
2,000 years later.
เด็ด โอ้ผ่านไปหลายปีแล้วอย่างเยอะเลยมีกี่ตัววะ ดีดกีตาร์ก่อนที่จะไปฆ่ามัน โอ้ เป็นลม หมุน เฮ้ยโผล่มาได้ไงวะเนี่ย What the oh my ฆ่ามัน หน้าหนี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  อ่ะ ดู เปิดเพลง เพลงของพี่หยกคุณนะ เพลงของคุณจังวะเคยฟัง โอ้ยเอือ
Rest your head. It's time for bed.
โอ้ โอ้
There we go now, nice and tight.
โอ้
We wouldn't want our sheep roaming away now, would we? No, we wouldn't.
โอ้ยตบหน้าฉันทำไมเนี่ย
Listen, I can hear him crawling above, crawling. Let us begin. The ritual must be.
อม อ่ะ โอ้ เย่ อ่ะโอ้ แล้วมันหนีไปได้โอ้ฉันจะฆ่าแก เลย อะไรวะน่ะ พังเข้าไปเลยเฮ้ย โอ้ โอ้ เอ๊ะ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 เอาไปเดี๋ยว ให้ฉันเข้าไปเลยนี่ไม่เข้าไปหรอก ตุ๊กตาเบนดี้ ฮะนี่คืออะไรเนี่ยกระป๋องคุณนะเฮ้ย หวัดดีอยากกินไหมฉันกินได้นะ เลยกินได้เหรอ?